โอเคครับ สวัสดีด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมมาไม่ได้ทำมาเล่นเกมนะ ผมจะมาสอนการอัดคลิปนะครับ ก็มีคนขอมาฮะ ตอนแรกครับคุณต้องมีโปรแกรมนี้เลยครับ นี่ฮะ สีส้มตรงนี้นะครับ มันชื่อโปรแกรม SCR ฟรีนะฮะ ก็มันไม่ได้มีแค่ฟรี มันมีแบบโปรด้วย แต่มันแบบเสียตังค์นะครับผม ผมจะให้ดูนะครับ โอเค ก็เข้า Google Play Store นะครับ พิมพ์ SCR ก็เจอแล้วครับ โอเค เนี่ยก็จะมี 2 ตัว ก็คือตัวฟรี แล้วก็ตัวโปรนะครับ ซึ่งตัวโปรก็จะขายที่ประมาณ 150 บาท ตัวโปรภาพจะสวยกว่าครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นนะฮะ ก็คงไม่ได้ซื้อมาครับ ก็ตอนแรกตอนถ้าโหลดมาครั้งแรกครับ มันก็จะให้ขึ้นว่าต้อง root นะฮะ แล้วก็ได้เรากด what is root อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เข้าเว็บ ซึ่งโปรแกรม root นะครับ ก็นี่ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับ King Root ตัวนี้ฮะ ตรงรูปสายฟ้าเนี่ยนะครับ กดเข้าไป ถามว่าโหลดจากที่ไหน โหลดจากเว็บนะ ผมจะให้เว็บให้ ก็จะ root เครื่องให้ทันทีครับ จากนั้นนะมันก็ลองกดตรงนี้ดูครับ นี่ มันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ ให้เรากด ตอนแรกจะขึ้นเป็นเดนดีนี่ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Allow โอเค อันนี้ก็จะ แล้วตอนนั้นให้เข้าตัวโปรแกรมSCR ก็สามารถอัดได้แล้วครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวไอคอนขึ้นมาให้ แล้วกดที่รูปมันอีกทีหนึ่งก็สามารถอัดได้แล้วครับ โอเค วันนี้ก็มาแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ